สวัสดีน้องๆทุกคน ในคลิปนี้พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบ A level อังกฤษ ปี หกสิบหก ปีล่าสุดนะ และพี่ก็จะมาอธิบายหลักการเทคนิคขั้นตอนทุกอย่างในการทำโจทย์ ข้อสอบ A level อังกฤษเนี่ย ถ้าน้องอยากทำคะแนน แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ย น้องสามารถทำได้เลย ถ้าน้องเข้าใจหลักการในการทำ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย พี่ก็จะมาสอนน้องจากข้อสอบจริงปีล่าสุดเลย เรามาดูกันเลยนะทุกคน ข้อสอบ A level อังกฤษเนี่ย อย่างที่น้องๆหลายคนรู้ ก็จะมีอยู่ แปดสิบ ข้ออ่ามี แปดสิบ ข้อ แล้วก็มีเวลาในการทำ เก้าสิบ นาทีนะทีนี้ part แรกเนี่ยก็คือ part conversation part conversation เนี่ยก็จะมีอยู่ ยี่สิบ ข้อ แล้วน้องควรใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีในการทำอ่าจริงๆ ข้อสอบ A level อังกฤษเนี่ยมันจะเน้นเรื่องความเร็วนี่แหละ ในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่ก็จะแบ่งเวลามาให้ว่าแต่ละ part น้องควรใช้เวลากี่นาทีในการทำนะซึ่ง conversation เนี่ยควรทำให้เสร็จภายใน สิบ นาทีนะ เพราะว่าน้องต้องเก็บเวลาไปทำ part อื่น ซึ่ง part ที่หลายๆคนทำไม่ทันเนี่ยก็คือ part reading นี่เอง part reading เนี่ยมี สี่สิบ ข้อเลยอ่าก็คือเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของข้อสอบนะ มี สี่สิบ ข้อ แล้วก็ควรใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ นาทีในการทำโอเคนะ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น part writing ที่แบ่งเป็น text completion นะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเติมคำในช่องว่าง ก็จะมี สิบห้า ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาที แล้วก็ sentence rearrangement หรือว่า paragraph organization เป็นการเรียงประโยค อันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ ห้า ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีอ่าจากตรงนี้เนี่ยน้องก็จะเห็นแล้วว่าข้อสอบ A level อังกฤษเนี่ยเรื่องการบริหารเวลาเนี่ยสำคัญมากๆนะเวลาที่น้องฝึกทำเนี่ยน้องต้องจับเวลาไปด้วย จับเวลาแบบแยก part แล้วก็จับเวลาแบบรวมทั้งหมดเลย ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก part conversation กัน part conversation เนี่ยก็จะแบ่งเป็น short conversation เป็นบทสนทนาสั้นๆนะอันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สิบสอง ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน หก นาที แล้วก็ long conversation เป็นบทสนทนายาว อันนี้เนี่ยก็จะมี แปด ข้อ ควรใช้เวลาไม่เกิน สี่ นาทีในการทำโอเคนะ conversation เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ก็เป็น part ที่น้องควรที่จะเก็บให้ได้เต็มเนาะ เพราะว่าเป็น part ที่ไม่ยากนะ เรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบจริงกันเลยนะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นข้อสอบจริงปีล่าสุดปี หกสิบหก นะ มาดูกัน ในห้องสอบจริงเนี่ยพอน้องเปิดข้อสอบมาปุ๊บ part แรกที่เป็น short conversation เนี่ย อย่างแรกเลยนะ ให้น้องอ่าน topic ก่อน อ่า ให้ลองอ่าน topic หัวข้อของบทสนทนาก่อน ว่าบทสนทนานี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ในที่นี้ถ้าน้องลองดู situation เนี่ยก็คือ meeting a friend ก็คือการไปเจอเพื่อน อ่า อันนี้เนี่ยน้องก็จะเห็นภาพรวมคร่าวๆแล้วว่าบทสนทนาอันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร โอเคนะ เรามาดูกัน อันแรกเขาบอกว่า "Good morning, Guy. How are you feeling this morning?" ในข้อสอบจริงเนี่ยให้น้องเน้นอ่านประโยคก่อนแล้วก็หลังช่องว่าง โอเคนะ เขาถามว่าเช้านี้เนี่ยรู้สึกยังไง แล้วกายก็ตอบอะไรบางอย่างอ่าแล้วโอ๊ตเนี่ยเขาก็บอกว่า why ทำไมล่ะ Did you stay up late last night? เมื่อคืนเนี่ยเธอนอนดึกหรือเปล่า ทีนี้ถ้าน้องลองดู choice เนี่ยมันจะมีหลักการง่ายๆในการตัด choice ก็คือดูว่าคำถามเนี่ยมันเป็น yes no question หรือว่า ดับเบิลยู เอช question ถ้าน้องลองดูตรงนี้เนี่ยคำถามด้านบนเขาถามว่า how อ่า how are you feeling เธอรู้สึกยังไงอ่ะทีนี้ถ้าน้องลองดู choice น้องจะเห็นแล้วว่าบาง choice เนี่ยมันตอบว่า yes หรือว่า no อ่าใช่หรือว่าไม่ ซึ่งตามหลัก common sense เนี่ยถ้ามีคนถามว่าเฮ้ยวันนี้เธอรู้สึกยังไงบ้าง แล้วน้องตอบว่าใช่ หรือว่าตอบว่าไม่ มันก็ไม่ make sense ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน้องก็สามารถตัด choice ที่ สอง หรือว่า สี่ ได้เลย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ทวนนิดนึง อย่างพวก yes no question เนี่ย มันก็จะเริ่มต้นด้วย verb to be verb to do verb to have แล้วก็พวก modal ต่างๆอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย verb to be is he coming อ่ะถามว่าเขากำลังมาหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็จะเป็น yes ใช่ เขากำลังมา หรือว่า no ไม่ใช่ เขาไม่ได้กำลังมา ถูกไหมอ่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็น yes no question เป็นคำถามที่คำตอบจะเป็นใช่หรือว่าไม่อ่าแต่ทีนี้ถ้าเป็นพวก ดับเบิลยู เอช question เนี่ยอ่าก็จะเป็นพวกใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช อ่าพวกนี้นะ แล้วก็รวมถึง how ด้วย how ก็คืออย่างไร เหมือนในโจทย์ของเรา โอเคนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคำตอบก็จะเป็นตามสิ่งที่เขาถามเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมาก เขาถามว่าเธอรู้สึกยังไงบ้างเช้านี้ ถ้า choice ที่หนึ่ง thanks ขอบคุณ I always feel happy to see you ฉันรู้สึกมีความสุขที่เจอเธอนะอันนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลเนาะ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่ สาม นี่เอง ก็คือโอเค เธอรู้สึกยังไงบ้าง เขาก็ตอบว่าฉันก็รู้สึกโอเคนะ แต่ว่า I'm a little sleepy แต่ว่าฉันง่วงนอนนิดหน่อย โอเคนะ ถ้าน้องลองไปแทนดูตรงนี้ พอเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บ เพื่อนเขาก็ถามว่าทำไมหรอ ทำไมเธอถึงง่วงนอน เมื่อคืนเธอนอนดึกหรือเปล่า ตามทันไหมอันนี้เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลเลย โอเคเนาะ อ่ะทีนี้มาดูต่อ ต่อมาเขาก็ตอบอะไรบางอย่าง แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่า it must have been good มันต้องดีมากแน่เลย What was it about? มันเกี่ยวกับอะไรหรออ่าในห้องสอบจริงก็คือเน้นอ่านประโยคก่อนแล้วก็หลังช่องว่าง โอเคนะ อ่ะทีนี้ถ้าน้องลองดูเนี่ย choice มันเป็น yes no หมดเลย ก็ลองสังเกตดูได้เนาะ yes no question ตรงนี้เนี่ยขึ้นต้นด้วย verb to do ก็คือ did อ่าเมื่อคืนเธอนอนดึกหรือเปล่า ทีนี้คำตอบเนี่ยมันก็ต้องเชื่อมโยงกับการที่เพื่อนเขาบอกว่ามันต้องดีมากแน่เลย มันเกี่ยวกับอะไรหรอ โอเคนะ ถ้า choice ที่หนึ่ง yes อ่ะเมื่อคืนฉันนอนดึกนะ เพราะว่าฉันดูซีรีส์ on Netflix all night เมื่อคืนดูซีรีส์ใน Netflix ทั้งคืนเลย อันนี้ก็เข้ากันเนาะ ต่อมา yes I can never stay awake after ten p m ฉันไม่เคยตื่นได้หลังจากสี่ทุ่ม อันนี้ไม่เข้ากัน No ไม่นะ Sometimes I make dinner myself. บางทีฉันทำอาหารเย็นเอง แล้วก็ not really, I did homework all night. ไม่นะ ฉันทำการบ้านทั้งคืนเลยอ่ะอันนี้ก็ไม่ยาก คำตอบก็คือ choice ที่หนึ่งนี่เองอ่าน้องก็ลองเอาอันนี้เนี่ยกลับไปแทนดู เขาก็บอกว่าใช่นะ เมื่อคืนฉันนอนดึกเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย ฉันดูซีรีส์ Netflix ทั้งคืนเลยอ่ะแล้วเพื่อนเขาบอกว่า it must have been good ซีรีส์นั้นเนี่ยมันต้องดีมากเลยนะ ที่ทำให้เธอนอนดึก What was it about? ซีรีส์มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรออ่ะเห็นไหมอันนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กันเลย โอเคนะ ทีนี้ข้อสามเนี่ยน้องก็ต้องเดาได้ว่าเขาก็ต้องพูดถึงซีรีส์ถูกไหมอ่าแล้วเพื่อนเขาก็ตอบว่า oh okay, it's not really what I'm interested in. I like comedies. อ่าโอเคนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉันสนใจนะ เพราะว่าฉันน่ะชอบ comedies ฉันชอบเรื่องตลกอ่าทีนี้มาดูกัน อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็น two hour comedy show about funny animals เป็นโชว์ตลก สอง ชั่วโมงเกี่ยวกับสัตว์ อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่ามันคือสิ่งที่เขาไม่ได้สนใจถูกไหม อันนี้ก็ไม่เข้ากัน ต่อมามันเป็น sci-fi story อ่า sci-fi เนี่ยมันก็ย่อมาจาก science fiction fiction เนี่ยก็คือเรื่องแต่งหรือว่านิยาย เวลาที่น้องไปร้านหนังสือเนี่ยน้องก็จะเห็นนะว่ามันก็จะมีหมวด fiction ก็คือหมวดเรื่องแต่งนิยาย แล้วก็ non fiction ถ้ามี prefix non เนี่ยก็คือความหมายตรงข้ามหรือว่าแง่ลบนะ non fiction ก็คือไม่ใช่ fiction อันนี้ก็จะเป็นเรื่องจริงโอเคเนาะอ่าอันนี้เนี่ย science fiction เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเรื่องแต่งนิยายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โอเคนะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น sci-fi story เกี่ยวกับ robots เกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่มา take over the world take over เนี่ยก็คือเข้ามาควบคุมหรือว่าเข้ามาครอบครองต่อโอเคนะ อันนี้ก็เข้ากัน ต่อมา choice ที่ สาม it was about the same time as three football games ระยะเวลาเนี่ยมันเท่ากับฟุตบอล สาม เกม อันนี้ไม่เข้ากัน แล้ว choice สุดท้ายก็คือตั้งแต่เวลา eleven p m ถึง five in the morning อันนี้ไม่เข้ากัน ข้อนี้ก็ไม่ยากนะ ตอบ choice ที่ สอง นี่เองน้องก็ลองแทนดู พอแทนตรงนี้ปุ๊บเขาก็บอกว่าโชว์ที่เขาดูเนี่ยมันเป็นเรื่องไซไฟนะ เกี่ยวกับหุ่นยนต์ เพื่อนเขาก็บอกว่าโอ้โอเคนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉันสนใจนะ เพราะว่าฉันน่ะชอบ comedy ฉันชอบเรื่องตลกโอเคนะอ่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตอบอะไรบางอย่าง choice ที่หนึ่ง no problem ไม่มีปัญหานะ We can watch it together this weekend. เสาร์อาทิตย์นี้เรามาดูด้วยกันได้อ่าต่อมา me too ฉันก็ชอบ comedy เหมือนกันนะ but I'm fascinated by technology. คำว่า fascinate อ่าอันนี้เนี่ยทวน grammar ให้นิดนึงหน่อยเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ออกข้อสอบบ่อย น้องลองดูด้านขวาตรงนี้นะคำว่า fascinate แปลว่าทำให้หลงไหลอ่าอันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบ active อย่างเช่น you fascinate me ก็คือเธอเนี่ยทำให้ฉันหลงไหล ต่อมา I am fascinated อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ ed หรือว่า verb ช่องสามอ่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบ passive ก็คือฉันถูกทำให้หลงไหล หรือว่าฉันรู้สึกหลงไหลนี่เอง อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบความรู้สึก โอเคนะ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายเนี่ยรูปแบบ ing อ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบน่า อย่างเช่น this song is fascinating fascinating ก็คือน่าหลงไหล เพลงนี้เนี่ยมันน่าหลงไหลนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย I am fascinated อ่าอันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบความรู้สึกอ่าก็คือแต่ว่าฉันรู้สึกหลงไหลไปกับเรื่องเทคโนโลยีนะอ่ะทุกคนตามทันเนาะอ่ะสามรูปแบบนี้เนี่ยก็เจอในข้อสอบ writing บ่อยมากนะอ่ะทีนี้ต่อมา good search for the title M I A I ดีนะ ลองค้นหาชื่อเรื่อง M I A I นะแล้วก็สุดท้าย really what was it about จริงเหรอ มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่าข้อนี้พี่เฉลยนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่สองนี่เองอ่ะถ้าน้องลองกลับไปแทนดูเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนเขาบอกว่า I like comedies ฉันชอบเรื่องตลกนะอ่ะและอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า me too ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ ฉันชอบเรื่องตลกเหมือนกัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่หลงไหลเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีโอเคนะ อันนี้เนี่ยมันก็เข้ากันเลยอ่ะถ้าตอบถูกเก่งมากเลย เยี่ยมมาก ถ้าน้องลองดูเนี่ยข้อสอบ A level อังกฤษจริงๆ ไม่ยากนะ แต่ว่ามันเยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยต้องเน้นความเร็ว ในห้องสอบจริงอะ่ะน้องไม่ต้องมานั่งแปลเหมือนพี่นะ ไม่ต้องมาดูทั้งหมด ก็คือเน้นดูเร็วๆ เน้นอ่านประโยคก่อนแล้วก็หลังช่องว่างโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะทุกคนอ่ามาดูกันต่อเลย อันต่อมาเนี่ย conversation อันที่สอง situation เหมือนเดิมนะ อ่าน topic ก่อน สถานการณ์เนี่ยก็คืออยู่ที่ coffee shop อยู่ที่ร้านกาแฟ อ่าโอเค เรามาดูกันเลย คนแรกเนี่ยเขาบอกว่า so yesterday you said you wanted to talk about something เมื่อวานนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธออยากที่จะพูดเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนสองคนคุยกัน ต่อมาเคทบอกว่า yes I do ใช่นะ but I don't know how to start แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มพูดเรื่องนี้ยังไงดีอ่าแล้วมินเนี่ยก็พูดอะไรบางอย่างอ่าทำให้เคทบอกว่า well promise me you won't get angry เธอสัญญาฉันนะ ว่าถ้าฉันพูดเนี่ย เธอจะไม่โกรธ ทีนี้เรามาดูกัน เคทบอกว่าฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมินพูดอะไรบางอย่าง อันแรก that's okay I don't really want to talk about that มันก็โอเคนะ ฉันไม่อยากที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้ากันเนาะ ต่อมา I know you started when I wasn't there ฉันรู้ว่าเธอเริ่มไปนะ ตอนที่ฉันไม่อยู่ที่นั่น อันนี้เนี่ยไม่เข้ากันเลย ต่อมา come on we're friends come on เนี่ยก็มีหลายความหมายนะ ความหมายหนึ่งก็คือเอาเถอะน่าหรือว่าในที่นี้เนี่ยความหมายก็คือ เธอเล่ามาเถอะ พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ just say it นะอันนี้เข้ากันเนาะ แล้วก็สุดท้าย great I'll tell you about it เยี่ยมเลย เดี๋ยวฉันจะบอกเธอนะ อ่า อันนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะ อันที่แทนแล้วความหมาย make sense มากที่สุดก็คือ choice ที่สามนี่เอง น้องก็ลองแทนดู แทนตรงนี้เนาะเคทเนี่ยบอกว่าฉันมีอะไรที่ฉันอยากจะคุยกับเธอนะ แต่ว่าฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงดี แล้วมินก็บอกว่า come on เล่ามาเถอะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ เธอเล่ามาได้เลย อันนี้ก็เข้ากันเห็นเนาะ ต่อมาเคทก็บอกว่า แต่ว่าถ้าฉันเล่าเนี่ย เธอต้องสัญญานะ ว่าเธอจะไม่โกรธฉัน แล้วมินเนี่ยก็ตอบอะไรบางอย่าง ตอบอะไรบางอย่างที่ทำให้เคทพูดว่า see เห็นไหม you're angry already ตอนนี้เนี่ย เธอก็โกรธแล้วนะ อ่า น้องคิดว่ามินตอบว่าอะไร เรามาดูกัน choice ที่หนึ่ง How can I promise when I don't know what you're talking about? ฉันจะไปสัญญาได้ไงว่าฉันจะไม่โกรธในเมื่อฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอจะพูดเรื่องอะไรอ่ะอันนี้เนี่ยก็เข้ากัน ต่อมา choice ที่สอง Have you ever broken a promise and felt bad about it? เธอเคยไม่รักษาสัญญา แล้วเธอรู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องนั้นไหม อันนี้ก็ไม่เข้ากันเนาะ ต่อมา I don't like it when people don't keep their promises. ฉันไม่ชอบนะ เวลาที่คนไม่รักษาสัญญา แล้วก็สุดท้าย What อะไรนะ I promise not to discuss that with anybody. ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ discuss เรื่องนี้กับใครนะ อ่า อันนี้เนี่ยในห้องสอบจริงถ้าน้องไม่มั่นใจเนี่ย น้องลองเอาแต่ละ choice กลับไปแทนดูว่าอันไหนเนี่ยมันเข้ากับเรื่องราวมากที่สุด อันนี้เนี่ยตอบข้อไหนกันทุกคน อันที่ถูกต้องก็คือ choice ที่หนึ่งนี่เอง น้องก็ลองไปแทนดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยเคทเขาบอกว่าเธอต้องสัญญาฉันนะ ว่าถ้าฉันเล่าเนี่ย เธอจะไม่โกรธ แล้วมินก็บอกว่าฉันจะไปสัญญาได้ไงว่าฉันจะไม่โกรธในเมื่อฉันยังไม่รู้เลยว่าเธอจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วเคทก็เลยบอกว่าเห็นไหมแค่นี้เนี่ย เธอก็โกรธแล้วนะ อ่า อันนี้เนี่ยมันก็เข้ากัน เห็นเนาะถ้าข้อนี้ตอบถูกเนี่ยเก่งมากเลย เยี่ยมมาก มาดูกันต่อเลยนะ ต่อมาเนี่ยมินก็พูดอะไรบางอย่าง อ่า พอเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยแค่นี้เธอก็โกรธละ มินเขาพูดอะไรบางอย่าง และเคทก็บอกว่า sometimes honesty breaks up friendships บางทีแล้ว honesty honesty ก็คือความซื่อสัตย์ มันมา break up break up ก็คือมาทำลายทำให้แตกหัก หรือว่าเวลาที่เราพูดถึงคนสองคนที่คบกันเนี่ย แล้วเวลาเขาเลิกคบกันก็คือเขา break up ประโยคนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าบางทีการที่เราซื่อสัตย์เนี่ยมันก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเนี่ยแตกหักได้นะ อ่า โอเคนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านขวาเพิ่มนิดหนึ่งอ่ะมาดูตรงนี้กัน เมื่อกี้เราดู break up ไปแล้ว เรามาดู break down กันอ่ะอันนี้เนี่ยก็เจอบ่อยนะคำว่า break down ความหมายหนึ่งก็คือพังเสียหรือว่าใช้ไม่ได้ อย่างเช่นอันนี้ my car broke down ก็คือรถของฉันเนี่ยเสียอ่าหรือว่าอีกความหมายหนึ่งเนี่ยแปลว่าร้องไห้ อย่างเช่น she broke down ก็คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยร้องไห้โอเคเนาะอันนี้เนี่ยก็เจอในห้องสอบบ่อยเหมือนกันนะ ต่อมาคำว่า break in นะถ้า break in เนี่ยความหมายคือบุกรุกเข้าไป อย่างเช่น the thief broke in อันนี้ก็จะพูดถึงโจรที่บุกรุกเข้ามา และอันสุดท้ายที่เจอบ่อยเนี่ยก็คือ break out อ่าถ้า break out เนี่ยความหมายหนึ่งคือหนีออกมาหรือว่าพังออกมา อย่างเช่น the prisoner broke out of jail ก็คือนักโทษเนี่ยหนีออกมาจากคุก แล้วก็อีกความหมายหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเริ่มขึ้น อย่างเช่นอันนี้ the war broke out in nineteen fourteen ก็คือสงครามเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น โอเคเนาะอันนี้เนี่ยพี่ก็ทวนให้นิดนึงนะ เพราะว่าคำพวกนี้เนี่ยก็เจอบ่อยนะ ทุกคนตามทันอยู่นะอ่ะมาดูต่อกันเลย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยน้องคิดว่ามินเขาพูดอะไรที่ทำให้เคทเนี่ยบอกว่าแต่ว่าบางทีเนี่ยความซื่อสัตย์มันทำให้ความสัมพันธ์แตกหักได้อ่าเรามาดูกันนะข้อ เจ็ด อันแรก no I'm not angry I just wish you would be honest with me ฉันไม่ได้โกรธนะ แต่ว่าฉันแค่อยากให้เธอซื่อสัตย์กับฉันอ่ะอันนี้เข้ากันเนาะ ต่อมา yes I'm angry ใช่ ฉันโกรธนะ I don't want to tell you the truth ฉันไม่อยากจะบอกความจริงให้กับเธอ อันนี้ไม่เข้ากัน ต่อมา honestly I don't know why you're angry ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงโกรธ แล้วก็สุดท้าย I'm angry because you're lying to me ฉันโกรธเพราะว่าเธอกำลังโกหกฉันอยู่ แต่ว่าในเรื่องราวเนี่ยเขาไม่ได้โกหกเนาะเขาแค่ยังไม่ได้เล่าอ่าอันนี้ตอบข้อไหนกัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่หนึ่งนี้เองอ่ะน้องก็ลองเอานี้เนี่ยกลับไปแทนดู เห็นไหมตรงนี้เนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าเธอโกรธฉันแล้วนะอ่าแล้วมินก็เลยบอกว่า no I'm not angry ฉันไม่ได้โกรธนะ แต่ว่าฉันแค่อยากให้เธอ honest กับฉัน ฉันแค่อยากให้เธอซื่อสัตย์กับฉัน ซึ่งเคทก็เลยตอบว่า แต่ว่าบางทีเนี่ยความซื่อสัตย์มันก็ทำลายความเป็นเพื่อนได้ เห็นไหมอันนี้เนี่ยก็เข้ากันเลยอ่าถ้าใครตอบถูกเยี่ยมมากเลย เก่งมาก ทีนี้สุดท้ายแล้วทุกคนมาดูกันเลย choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า oh don't worry about that เธอไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะ we can become friends พวกเรามาเป็นเพื่อนกันได้ อันนี้ไม่ใช่ ต่อมา but being honest can also make friendship stronger แต่ว่าความซื่อสัตย์เนี่ยมันสามารถทำให้ความสัมพันธ์ของเพื่อนเนี่ยแข็งแรงขึ้นก็ได้ แข็งแกร่งขึ้น อันนี้ก็ตรงเนาะ ต่อมา right that's why เธอควรที่จะ truthful กับฉัน เธอควรที่จะซื่อสัตย์กับฉัน แล้วก็สุดท้าย to be honest I wish I were a superstar ฉันอยากที่จะเป็น superstar อ่ะอันนี้เนี่ยไม่เข้ากันเลยใช่ไหมอ่ะตัดได้เลย ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ที่สองนี่เองอ่ะน้องก็ลองไปแทนดูอ่าตรงนี้เนี่ยเคทเขาก็กังวลใช่ไหมว่าความซื่อสัตย์อาจจะทำให้ความสัมพันธ์แตกหักได้ แต่ว่ามินเขาก็ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าเฮ้ยความซื่อสัตย์เนี่ยมันทำให้แตกหักได้นะ แต่ว่าความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์มันแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมอันนี้เนี่ยก็เข้ากันเลยอ่าถ้าตอบถูกเก่งมากเลยเยี่ยมมากอ่าอันนี้เนี่ยถ้าน้องลองดูนะ ข้อสอบ conversation ของ A level ปีนี้เนี่ยถือว่าง่ายเลยนะอ่าข้อสอบปีล่าสุดเนี่ยง่าย แต่ว่าข้อสอบที่น้องจะสอบเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยากมากขึ้น แล้วอย่างที่พี่บอกไปเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อสอบที่เน้นเรื่องความเร็ว น้องก็ต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ฝึกจับเวลาด้วยโอเคนะทุกคน ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากฝึกทำโจทย์เพิ่มเนี่ย ตอนนี้พี่ก็มีคอร์สตะลุยโจทย์ เก้า พศของ A level อังกฤษนะ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดในการสอบ แล้วก็อธิบายหลักการเทคนิคขั้นตอนทั้งหมด เราก็จะมาตะลุยโจทย์กันทุกรูปแบบมากกว่า พัน ข้อ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่ก็จะมี mock test ที่จะจำลองเหมือนห้องสอบจริง ให้น้องมากถึง สี่ ชุดเลย พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนตรงนี้เนี่ย การที่น้องจะทำคะแนน แปดสิบ ขึ้นไปก็ง่ายมากเลย ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า ไลน์ at English Nirin ได้เลยนะคะ